เด็กๆคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ อากาศเปลี่ยน มีเด็กบางคนที่ไม่สบายนะคะ มีเด็กบางคนที่ไม่สบาย เราอาจจะปวดหัวตัวร้อนนะคะ เวลามาโรงเรียนเนี่ย นักเรียนเคยไปแตะที่หน้าผากเพื่อนไหมคะ เคยจับตัวเพื่อนไหมคะ ถ้าเพื่อนบอกว่า อุ๊ย วันนี้เราปวดหัวจังเลย นักเรียนจับตัวเพื่อนแล้ว ตัวเพื่อนจะรู้สึกยังไงคะ จับหน้าผากเพื่อน จับหน้าผากเพื่อนแล้วหน้าผากเพื่อนจะร้อนใช่ไหมคะ เวลาที่เราสัมผัส เราเราสัมผัสเราอยากรู้ว่าเพื่อนเนี่ย ตัวร้อนไหม เราจะใช้ ด้านนี้หรือว่าใช้ด้านนี้ ด้านหน้าหรือด้านหลัง หน้ามือหรือหลังมือ หน้ามือหรือหลังมือคะ อ่า ส่วนมากเราจะใช้หลังมือในการสัมผัส เพราะว่าผิวทางด้านหลังมือเนี่ยจะไวต่อความร้อนนะคะ ถ้าหน้ามือเนี่ยจะช้าหลังมือจะไวกว่านะคะ ทีนี้เวลาที่เราสัมผัสเพื่อน เอ่อ เราสัมผัสส่วนไหน หน้าผาก คอ แขน อุ้ยเก่งมากค่ะ ฮะ สัมผัสขาด้วยเหรอคะ อ่า ทีนี้ถ้าเราสัมผัสตัวเพื่อนแล้วเราไม่มั่นใจ เราจะต้องพาเพื่อนไปที่ ห้องพยาบาล ทราบไหมคะว่าอันนี้คืออะไร อ่า ที่วัดไข้นะคะ เราจะไปวัดไข้เพื่อนที่ห้องพยาบาลว่า เอ๊ะ เพื่อนเนี่ยมีไข้ไหม อุณหภูมิในตัวเพื่อนเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนตัวร้อน
หิวกาแฟ
อุณหภูมิเกินสามสิบเจ็ดจุดห้า
อยากกินกาแฟ
คือเพื่อนไข้ใช่ไหมคะ คือเพื่อนมีไข้เราจะต้องทำยังไง เช็ดตัว ทานยาใช่ไหมคะ เราจะต้องเช็ดตัวให้เพื่อนโดยที่เราจะมีผ้าเช็ดตัวนะคะ วันนี้เราจะทำกิจกรรมเปียกและเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกัน
จับที่แขนของเพื่อน รู้สึก อุ่น พอเอาผ้า พอเอาผ้าชุบน้ำมาวางที่แขนของเพื่อนสิบนาที แล้วนำออก แล้วแล้วจับที่แขนเพื่อนรู้สึกว่ามันเย็น พวกเรา เมื่อเอามือจับคอเพื่อน จะมีอุณหภูมิที่ร้อน แต่เมื่อเอาผ้าที่ชุบน้ำแล้วมาไว้ที่คอเพื่อนประมาณสิบนาที จะจะ มีอุณหภูมิที่เย็นขึ้น เป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิร้อนไปเย็น
เยี่ยมปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะนะคะ เมื่อเขาจับแขนของเพื่อนใช่ไหม ก่อนที่จะเอาผ้าเย็นไปวางที่แขน จะรู้สึกว่าแขนของเพื่อนเนี่ยอุ่นนะคะ พอเอาผ้าไปวางนานสิบนาที ผ้าที่ชุบน้ำแล้วนะคะ วางนานสิบนาที แล้วเอาผ้าออกจับแขนเพื่อนใหม่ จะรู้สึกว่าแขนของเพื่อนเนี่ย เย็นนะคะ นั่งค่ะ กลุ่มต่อไป